สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ฟาร์มแพะลุงไพวันนะครับ ปักษาฟาร์ม ปักษาฟาร์มแพะ คุณลุงไพวัน บ้านอะไรนะครับคุณลุง
บ้านผาสมบอนครับ
ผาซัมบอนนะครับ
ตำบลผาอินแปลง
ตำบลผาอินแปลงอำเภอเอราวัณ
เอราวัณจังหวัดเลย
ครับจังหวัดเลย อี พี ที่สามแล้วนะครับ ของลุงไพวันเนี่ย ถ่ายทำครั้งที่แล้วนี่สอง อี พี นะครับ ติดตามชมคอกแพะตรงนั้นเป็นโรงเรือนสำหรับทำคลอด ทำคลอดน้องแพะนะครับ วันนี้น้องแพะได้ออกมาแล้วนั่นนะครับนั่นนะครับตรงนั้น ตรงนี้ครับคือ ที่มาถ่ายทำวันนั้นนะครับน้องแพะก็ กำลังเพิ่งคลอดเพิ่งได้วันเดียวแต่วันนี้ออกมาวิ่งเล่นได้แล้วนะครับ ความน่ารักของน้องแพะด้วย นี่ครับ แพะที่ออกวันนั้น ปักษาฟาร์มของคุณลุงไพรวันปักษานะครับ เลขที่หนึ่งสองหกหมู่เก้าบ้านผาซัมบอนตำบลผาอินแปลงอำเภอเอราวัณ นี่ครับ น้องแพะ น้องแพะอันนี้ลูกลูกแฝดเลยครับคุณลุง
ทีนี้เออครับแฝด
แฝดสองเลยครับเนี่ย แฝดตัวผู้ตัวเมียหรือว่าตัวผู้
ตัวผู้หนึ่งตัวเมียตัวหนึ่ง
อ๋อ แฝดคู่เลย อันนี้โรงเรือน โรงเรือนที่ทำใหม่เหรอครับคุณลุง
ใช่เรือนลงทำทำที่พักหญ้าให้เขา
อ๋อทำที่พักหญ้า
เขาเขากินเขาเจ็บทีนี้
โรงเรือนใส่
ให้เขาแคะเขาเลียมกิน
นี่ครับ โรงที่ใส่หญ้า สลับให้แพะกินนะครับ อันนี้เขาก็จะเล็มไปเรื่อยๆใช่ไหมครับลุง
ใช่ครับ
เล็มไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าหญ้าตกถึงพื้นแล้วเขาไม่กินหญ้าเนาะ
ถ้าตกพื้นแล้วเขาไม่กิน
ครับที่ให้น้ำน้องแพะครับ นี่ครับ น้องแพะที่เกิดวันนั้น นี่ครับตัวอายุเท่าไหร่นะครับเนี่ยลุงไพวัน
ไหน นี่แฝดสาม
ตัวนี้แฝดสามใช่ไหม
ใช่เนี่ยก็จอง
โอ้โห
กินนมอยู่นี่
กินนมก็ได้กินแค่สองตัว
เออสองตัวก็
อีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้กิน
ตัวหนึ่งก็รอกิน
อีกตัวหนึ่งก็ต้อง
แย่งกัน แย่งกับเขานั่นแหละ
สามตัวได้กินแค่สองตัว
เสริม ได้กินสองตัวก็เราก็เสริมให้เขาเสริมให้เขา
เติมให้เขาเนาะ
ครับ
ครับแล้วตัวนี้แฝดสอง
อันนี้แฝดสองก็กินนมเพิ่งออกไปนี่
เอ่อ อันนี้เขาร้องหาแม่เขาเหรอ
อันนี้ร้องหาลูกเขา
หาลูก เฮ้ยลูกอยู่ไหน
ไม่รู้อยู่ข้างบนหรือเปล่าได้สองคืน
อันนี้เขาให้ลูกเขากินนมแล้ว
ให้ลูกเคยกินนมเนี่ย เขาร้องนี่คือ
อืม
นมเขา
เขาเก็บนม
ภาษาภาษาคนก็บอกว่านมมันห้าวนะภาษาบ้านเรา
<laughs> สวัสดีครับคุณลุงไพวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้ อี พี ที่สามแล้วนะฮะ ฟาร์มปักษาฟาร์ม มาเยี่ยมชมคุณลุงวันนี้ มาเยี่ยมชมคุยกันแบบสบายๆเนาะ อันนี้เขาออกลูกหนึ่งตัว
ออกลูกหนึ่งตัว
ก็เลย
เป็นตัวเมีย
ลูกก็จะได้กินนมเต็มที่
ครับ
คุณลุงไพวันมีไหมที่กรณีออกลูกแค่หนึ่งตัวเนี่ย แล้วก็มีแม่อีกแม่หนึ่งออกลูกสามแล้วเขาอีกแม่สามนะมาขอกินนมตัวนี้มีไหม
ยังไม่เคยทำอ่ะ
<laughs> หรือว่าเขาไม่กินกันแล้วอยู่แล้วใช่ไหม
ยัง ตามปกติเขาไม่ให้กินนะ
แม่เขาจะไม่ยอมให้ให้ลูกตัวอื่นมากิน
แม่แม่แม่เขาไม่ยอมให้ตัวอื่นเพราะว่าที่เขา
อืม
ที่เขาออกมานี่เขาก็จะเลีย
คือเขาจำเขาจำกลิ่นลูกได้
เลียลูก ของเขาจำกลิ่นของเขา
อืม
จำกลิ่นของเขา
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
กรณีอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าเขาไม่ได้เลียไม่ได้
เขาจะไม่รู้
ผูกกลิ่นของเขาไว้แล้วเขาไม่จะไม่ให้
อื มอืม
เขาจะไม่ให้กิน
เขาจะรู้เลยว่าลูกเขาจริงหรือไม่จริงทั้งนั้นน่ะ
ใช่
ถ้าถ้าลูกรุ่นเดียวกันนี่มันเล็ดลอดมาจากแม่อื่นนี่เขาอาจจะไม่ให้ละทั้งนั้นนะ
ไม่ให้แล้ว
ไม่ให้นะ
นอกจากที่ว่าเรารีดจากแม่ตัวนี้ไปใส่ขวดนมให้เขา
อืม อันนั้นจะมีโอกาส
มีโอกาส
กินเราเราก็ทำได้เนาะถ้าเรามีเว
ทำได้แต่เราจะขยันพอไหม
ถ้าเรามีเวลา เราจะขยันไม่พอสิส่วนใหญ่
<laughs> ว่าไปยังนะครับว่าไปยัง
เนาะ
มันมันคุ้น
เออคุณเนาะ
มันคุ้น
เออเราจะขยันพอหรือเปล่าที่จะดูแลตรงนั้นเนาะ
ครับ มันคุ้นนะนี่มัน
แต่กรณีสามเนี่ยครับอือหือ
มันคุ้นนี่
คุณลุงไพวันดูแลอันนี้เป็นเป็นแองโกป่ะครับคุณลุง
อันนี้เป็นบอ
บอ
บอคอแดงนะ
บอคอแดง
บอคอแดง
สวยเนาะตอนนี้นะ
เดี๋ยวขอปิดน้ำก่อน
ครับครับครับฟาร์มแพะปากษาฟาร์มนะครับ บ้านผาซัมบอนก็ถือว่าเป็นฟาร์มมาตรฐานอีกฟาร์มหนึ่งนะครับดูแลด้วยรั้วนะครับตาข่ายลวดตาข่ายเหล็กนะครับโรงเรือนก็อากาศถ่ายเทสะดวกนะครับ แล้วก็มีกอไผ่กอนี้แหละที่ให้ความร่มเย็นเนาะคุณลุงเนาะ
ใช่
ให้ความร่มเย็นพื้นที่มันอยู่แล้วมันสบายอ่ะเขาก็ชอบอยู่
อันนี้ก็ใกล้จะคลอดแล้วนี่
ชอบอยู่อันนี้โรงเรือนสลับขึ้นนอนเขาขึ้นนอนพักผ่อน
อันนี้
กลางกลางคืนเขาอยู่นี่ไหมกลางคืนเขาลงไหม
อยู่
อืม
ถ้าร้อนเนี่ยเขาก็อยู่ถ้าฝนเขาไม่อยู่แล้ว
อืมบางทีส่วนใหญ่เขาจะขึ้นข้างบน
ข้างบน
ตรงนี้กลางคืนมีนอนบ้างไหม ไม่มีไม่มีเลย
ไม่มี
เพราะว่า
ไม่มี
ตรงนี้
นอนมีแต่นอนเล่น
นอนเล่นตรงตรงนี้เราให้นอนไหมนี่
มี
ตรงนี้ขึ้นนอนกลางคืนไหม
ขึ้น
อ๋อขึ้นนอนกลางคืนด้วยแล้วโรงใหญ่ด้วย
โรงใหญ่ด้วย แล้วก็จะขยายโรงอีกแล้ว
ตอนนี้มีโครงการจะขยายไปทางไหนนะคุณลุง
จะขยาย
ตรงมุมนั้นไหมแปลง
ต่อมาตรงตรงมุมตรงนี้
แปลงหญ้าหรือว่าโอ้ทำทำโรงเรือนเพิ่ม
ห้องทำ ทำโรงเรียนเพิ่มแล้วก็ขยายออกไปทางนั้น
แต่ อ๋อไปอีกใช่ไหม
ออกไปอีก
แต่แต่ละฟาร์มก็ ตั้งเป้าว่าจะจะขยายทางนั้นเนาะ
ไม่ขยายไม่ได้
ขยายแม่ ไม่ใหญ่แล้วเพราะว่าจำนวนมันมากขึ้นแล้ว
จำนวนมันมากขึ้น
อืม สมาชิกทั้งหมดตอนนี้ทั้งทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นี่ สมาชิกทั้งหมดกี่ตัวนับไว้หรือยัง
นับไปแล้วมีห้าสิบเอ็ดตัว
ไม่ถ้าไม่นับแล้วหายนะ <laughs> คุณลุงไพวัน
<laughs>
นับดีๆเช็คดีๆนะ อาจจะแวบได้นะขึ้นรถไปหนีไปไหนไม่รู้นะ <laughs> ต้นไผ่นี่มันมันทำให้อากาศเย็นเนาะ ลุงไพวันเนาะ
ครับทำให้อากาศมันเย็นมัน
ทำให้ข้างล่างเย็นไง
อ่า
แล้วเขาก็ชอบผมดูแล้วนะ และอีกอย่างหนึ่งตรงนี้มันลมลมมันโกรกด้วยนะเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรไม่มี
แล้ว แล้วของที่เราที่มันโล่งมันโล่งมันเตียน
อืมมันโล่งดี
อ่ามันโล่งมันเตียนดี
ทีนี้มันมันรับลมพอดีไง
แล้ว ใช่
รับลมพอดีแล้วเขาจะไม่ร้อน
ถ้าไปยืนถ้าไปยืนอยู่ตรงตรงร้อนๆเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยคอกเขาเย็น
หนาวเลย เย็นเลย
เย็น
เย็นดีกว่านี้อีกเนาะ
เย็นดี
อืม แต่ว่าตรงนี้ก็ รางน้ำเราก็ทำเองนะ รางให้น้ำเราทำเอง
แล้วทำเองหมดอันนี้รางอาหารเนี่ย
ทำเอง รางอาหาร
ไม่ใช่ไม่ใช่รางน้ำ
รางน้ำอยู่ตรงนั้น
และน้ำก็อยู่ตรงโน้น
อืม
น้ำคือให้เขากินอยู่ตรงโน้นอันนี้มีรางอาหาร
รางอาหารก็แบ่งโซนกันตัวเล็กตัวใหญ่เนาะ
สังกะสีนะก็ใส่นี่ใส่เพื่อแพะเล็ก
ไป ขอไปดูหน่อย ลงไปดูลงไปไป
ปูสังกะสีพื้นไว้เฉยๆ
โอ้ยเฉย
ทำง่ายๆ
อ๋อไอตัวนี้จะเอากระติกน้ำมาผ่าครึ่ง
อันนี้เอากระติกน้ำมาผ่าครึ่งทำ
เออ ทำง่ายๆ
ทำเป็นรางอาหาร
ทำง่ายๆไม่ต้องไปซื้อ
อ่าทำหาวัสดุในพื้นที่นั่นแหละ
เออ
อันนี้ก็วางอาหารให้
อาหารได้
อาหารข้นอะไรกันให้
ครับ แล้วตัวนี้ล่ะนี่
ที่หัวอาหาร
วางกระถินได้ตัวเนี้ย
อันนี้วางกระถินก็ได้วางหญ้าก็ได้
วางหญ้าก็ได้อันนี้หญ้านี่เราไม่ได้ใช้เครื่องสับมันก็เลยเป็นอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่ได้ใช้
หรือว่า
แต่ว่าเราเอาอยู่ข้างๆนี่
เดินมาเลย
โยนเข้ามาเลย
อืมเห็นเห็นตัดไปแล้วนี่
ตัดตัดตัดแล้วก็โยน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 เข้ามาเลย
อืมเอาง่ายๆเลยเนี่ย
อันนี้อาศัย แพะ แม่ลูกอ่อนอย่างนี้เนี่ยเวลาเราออกไปนี่
อ๋อ
แล้วก็ตัดโยนโยนไว้
อ๋อได้กินอย่างเร็วเลย
ได้กินอย่างเดียวเลย
อ๋อเนี่ยครับ แพะน้องแพะก็อยู่ตามอัธยาศัย ดูแล้วเขา เขาก็อยู่ไปเรื่อยๆเนาะเขาก็อยู่แบบ
เขาก็
อยู่ไปเป็นมีความสุขอ่ะแบบเขาอากาศเขาดีอ่ะ
ก็อยู่ เขาก็นอนพักผ่อนของเขาเนี่ยถึงเวลาเขาเขาก็ร้องอยากจะกิน
อากาศดี ถึงเวลา
เขาก็เวลาเขาก็อยากไปแล้ว
กินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอนมาพักผ่อน
นอนแล้วก็กิน <laughs> เนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้แม่เขาเป็นอะไรกันคุณลุง
แม่เขาไปแน่นนั่นนะแม่แม่เขา
แม่เขาชาแนลตัวนี้เหรอ
ครับ
แล้วลูกลูกออกมาเนี่ย ดำเลยพ่อเขาตัวนี้ไหม
ใช่
พ่อนี่เป็นพ่ออะไรนะตัวเนี้ย
อังกู
แองโกเนาะ
ครับ
แองโกแล้วทีนี้ทีนี้ลูกเขาสวยยังไงครับคุณลุง นี่ครับตัวนี้
ก็ตอนเล็กเดี๋ยวใหญ่มันขึ้นจะไม่รู้จะเป็นยังไงเนี่ย
อืมแต่แม่เขา
ก็ต้องดูตอนมันโตอีก
แม่เขาโครงสร้างไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะแม่ชาแนลเนาะ
แต่ว่าแม่เขาเลี้ยงลูกดีนะ
เลี้ยงลูกดี
ลูกลูกของเขาออกมาเป็นบอนะ
อ๋อ
นั่นนะ
อ๋อตัวขาวนั่นเหรอตัวร้องอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่ ตัวไหนนะเดี๋ยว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 นั่นคนละตัวครับ
อืม
เขามีเขา
นี่ครับ
ตัวเดียวก็สมบูรณ์ดี
อืม อันนี้เป็น มีทั้งชาแนนมีทั้งแองโกเนาะ
มีมีทั้งแองโกมีทั้งบอ
มีทั้งบอ
เอาผสมมาเลย
ผสมผสานเนาะ
ผสมผสาน เพราะว่าเราดูจากเขาแล้วแล้วเขาบอกว่า เรา ไม่เอาแต่สายพันธุ์เดียวมา
เดียว
เราต้องหลายๆอย่าง
พยายาม ศึกษาหลายๆอย่างเนาะคุณลุง
ยังเดี๋ยวนี้ยังยังเล็ดยังไม่มี
อ๋อ
เล็ดยังไม่มี
ชาเลสยังไม่มี
งานเล็ดยังไม่มี หลายพันอยู่ยังไม่มี แต่เราก็เพิ่งเริ่ม
เออเราเพิ่งเริ่ม
เราเพิ่งเริ่มเราก็
นี่ขนาดเพิ่งเริ่มแล้วเนี่ยห้าสิบแล้ว
<laughs>
ห้าสิบตัวแล้วคุณลุง <laughs> ลุงไพวัน
ทำไงได้ไปไปเห็นของเขาแล้วใจมันรักนะ
เออ เผลอแป๊บเดียวนี่ผมว่าอีกประมาณสัก แป๊บเดียวนี่หลังปีใหม่นี่คงคงเป็นร้อยนะเนี่ย
ยังไม่ถึงหรอประมาณหลังปีใหม่
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง
จะได้ก็ประมาณสักหกสิบเนี่ยมั้ง
เออเห็นไหม
เพราะว่าอีกกี่ตัวอีกหกตัว
มี เออยัง
ที่จะออกมาเนี่ย
อย่าว่าไม่คิดไว้นะว่าจะจะจะถึงยอดเท่าไหร่ก็คิดไว้อยู่นะ
คิด ไม่คิด
<laughs> ลุงไพวันก็ยังแอบคิดอยู่
<coughs> ก็ยัง
รู้เลยว่าอีกกี่เดือนจะได้กี่ตัวนี่คิดไว้ล่วงหน้าแล้วนะเนี่ย
<laughs>
ให้อาหาร กี่ครั้งครับคุณลุงต่อวัน
อาหารข้น ถ้า แม่ลูกอ่อนก็ให้สอง
สอง
แม่ลูกอ่อนที่ออกใหม่นะออกมันสองวันสามวัน
มี ตอนนี้มีอาหารคนมาเสริมแล้วเหรอ
มีก็เม็ดข้าวโพด
อืม
เม็ดข้าวโพดกับ หัวอาหาร
มีบ้างนิดหน่อย
มีบ้างนิดหน่อย
เฉพาะที่
เม็ดข้าวโพดก็
เฉพาะที่เป็นแม่ลูกอ่อนเนาะ
ไม่ใช่ยังแม่ลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนเนี่ยให้สองไม่ใช่แม่ลูกอ่อนเนี่ยให้หนึ่ง
อ๋อ อ๋อ อ๋อให้หนึ่ง
ใช่
ก็ดูแลไป นี่ครับ มีนั่งร้านให้ให้เขาขึ้นไปนอนด้วยนะครับตรงนี้
ที่ ที่วางหญ้าเลยแหละให้เขาที่วางกฐิน
ที่วางหญ้าตอนแรกก็กลายเป็นที่นอนเลย
เป็นที่นอนไม่ไม่เอากฐินมาให้เดี๋ยวนี้ กฐินมันมันแรง
มันไม่มีแล้วเหรอ
มันมีแต่มันเป็นอะไร
มันแห้งๆแล้ว
แมลงมันเป็นเพี้ย
อ๋อ
เพี้ยแมลงมัน แมงวีนะมันเหนียวมันกินแล้วมันไอ
อ๋อมันเหนียว กินแล้วมันไอด้วยเหรอ
ใช่
กระถินนี่กินเยอะดีไหมไม่ดีเหรอ
เอาดีถ้ามันไม่ไม่มีเพี้ยไม่มีอะไร
ก็กินดี
มันก็กินดี
แต่ถ้ามีเพี้ยแล้วมันจะไอ
มันจะไอเราก็เลยไม่อยากให้มันกิน
อ๋อแต่ว่าถ้าหน้าแล้งมันก็ต้องมีบ้างอะเนาะลุงไพวัน
มีไปที่ไหนมันก็มี
มีอะมีเพี้ยเนี่ยนะ
นั่นแหละ ครับ
มันต้องมีอยู่แล้ว
มี
อืม
ให้บ้างไม่ให้บ้าง เสริมเข้าไป
เสริมเข้าไปก็คือในส่วนนั้นก็ดูแลไป ไอตัวที่มีลูกแฝดสามนี่ที่ทำไงดี
ก็ช่วยเขาอย่างนี้ ช่วยเขาไปนะ
เออ
อันนี้มาวันนั้นก็เห็นอยู่ในยุ้งอยู่
เออ ใช่นอน
มาวันนี้
ออกเดินแล้ววิ่งแล้ว
ออกเดินแล้ววิ่งแล้ว
อีกไม่นานนะเนี่ย
มาอีกรอบหลังอย่าไปกับกินกับแม่แล้วเนี่ย
อีกไม่นาน <laughs> ใช่ จะเดินเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว
ยังไม่ถึงสิบห้าวัน
เออ
เลย
เออ
ถ้าได้สิบห้าวันเนี่ยเขาจะออกไปหากินอาหารกับแม่เขาแล้วไปแล้ว
เขาจะเดินเดินเริ่มเดินเริ่ม
เริ่มอันนี้ไปเนี่ยเขาไปเขาไปแรงเขาสู้ไม่ไหว
กระโดดโลดเต้นแล้ว ครับอันนี้เขา
เดินไกลหน่อยเดินออกไปนู่น
นี่เขาก็พยายามพยายามเดินออกกำลังกายแล้วช่วงนี้
ครับ
ที่เดินเนี่ยเพราะว่าอยากกินนมกับแม่ก่อน
ใช่ อยากกินนมกับแม่เขา
อืม
เขาก็อ้อนเหมือนเหมือนเด็กเหมือนลูกเรานั่นแหละ
นั่นแหละเหมือนลูกนี่แหละเนาะ
ใช่
แต่ตัวนั้นก็แม่ไม่รู้อยู่ไหนนะตัวนั้นนะ
แม่
อืม
กินหญ้าที่ไหนกิน
แปลงแปลงหญ้าเนี่ยตอนเนี้ยเนื้อที่ที่ทำแปลงหญ้านี่เท่าไหร่นะครับลุงไพวัน
สามไร่
สามไร่นี่หญ้าเต็มหมดแล้วเนาะ
เต็มหมดแล้วเนี่ย
ก็ก็ปลูกสลับตัดสลับกันก็แล้วอีกอีกอีกที่ตัดไปแล้วก็มันก็จะโตขึ้นมาแทนใช่ไหม
นี่ที่ตัดออกไปแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นมาอย่างนี้แหละแค่
นี่เห็นไหม อันนี้ช่วงหน้าแล้งสักหน่อยนี่ก็คงจะใช้น้ำสักหน่อยเนาะใช้น้ำรดสักหน่อย
ใช้น้ำบาดาล รถ
ใช้น้ำอืมน้ำบาดาลรดแล้วก็มันก็จะแตกขึ้นมาใหม่เนาะ
เดี๋ยวนี้กำลังหาตังอยู่กำลัง
กำลังหาตังค์อยู่
<laughs> กำลังหาตังอยู่ กำลัง
กำลังหาตังค์เอาไปทำไมอ่ะตังค์
เอา เอา
มันมีความสุขเหรอถ้า
เอามาซื้อ เอาเอามาซื้อ อะไรล่ะ พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อสูบน้ำ
อ๋อเป็น
เราจะได้ปล่อยไว้ตลอดเราจะไม่ได้เสียตังค์
โซลา โซลาร์เซลล์ไม่ใช้ไฟฟ้าแล้ว
ใช้โซลาร์เซลล์ไม่ใช้ ไฟฟ้า
อืมไม่อยากเสียค่าไฟแล้ว
ไฟฟ้าก็ใช้
อืม
เราก็ลดหญ้าเราก็ก็จะ
ใช้โซลาร์เซลล์เลย
ใส่ใช้โซลาร์เซลล์เลย
อ๋อลุงไพวันนี่พัฒนาไปไกลแล้วนะเนี่ย
ไม่รู้ไกลไม่ไกลแบบนั้นแค่คิดแค่ฝัน
ใช้ระบบ <laughs> จะพัฒนาแล้วนี่
<laughs> ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ได้ทำไมจะไม่ได้
กำลังฝันอยู่นี่
อืมทีนี้
ไปถามเขาแล้วประมาณเท่าไหร่แล้วไหม ของชนิดที่ว่า มันสองหมื่นเท่าไหร่สองหมื่นสาม
ไอ โซลาร์เซลล์นี่นะ
โซลาร์เซลล์ สองหมื่นสามหรือสองหมื่นห้านี่แหละ
อืม
ประมาณนี้แหละ
อืมประมาณนี้เลยเนาะ
คือเอามาแล้วติดตั้งเองทำเองถ้าให้เขาติดตั้งให้ก็สามหมื่นกว่า
อ๋อ สามหมื่นกว่าแต่เราทำเองได้ไง
เออก็
ใช่ไหมลุงไพวันจัดการเองก็ได้
จัดการเองก็ได้
อืมของง่ายๆเนาะ
ไม่รู้ว่าง่ายไหมไม่ง่ายหรอก
โซลาร์เซลล์เฉยๆ
<laughs> ไปลอกแบบเขามาอยู่เหมือนกันแล้วก็ไปดูของเขา
อ่า อืมโรงเรือนโรงเรือนตรงนั้นอ่ะทำทำเองเลยใช่ไหมลุงไพวัน
ว่าเขาทำยังไง ใช่ผมทำเองหมดเลยนะ
ทำเองหมดเลยเนาะ ตอนเขียนโครงการนี้ก็เขียนไปงั้นแหละใช่ไหม แต่จริงๆแล้วทำเอง
เขียนโครงการนี่ก็ พูดไปตาม เสียกระดาษนะเนาะ
ทำยังไง ทำยังไงมันถึงจะได้เนาะ
เออ
อันนี้ผมไม่ตัดนะคลิปนี้ปล่อยเลย
โอ้ไม่ต้องตัดเลยจะเปลี่ยนอะไร
เออ
ก็บอกว่าตามเสือกระดาษ
<laughs> ลุงไพวันนี่เนี่ยเนี่ยที่แฟน เอฟ ซี เขาเรียกร้องมาว่าเออมาถ่ายทำลุงไพวันใหม่อีกได้ไหมเพราะว่าเขาชอบลุงไพวันพูดไง
เหรอ อ๋อ
เออ
ขอบคุณแหละที่มีคนชอบ
ลุงไพวันเลี้ยงแพะนี่ก็เลี้ยงเพื่อให้ความสุขกับแพะ เลี้ยงเราเลี้ยงก็มี
สุขทั้งแพะทั้งคนนั่นแหละ
อ่า ทั้งคนด้วยแล้วก็ต้องความ
แพะก็มีความสุขเรารักมัน
อ่าเราก็
มันก็รักเรา
เราก็มีความสุขด้วย
ถ้าเราไม่รักมันมันก็ไม่รักเราแหละ
ตอนนี้พื้นที่ตรงนี้ก็กว้างขวางพอ อ่าจะยกโรงเรือนขึ้นตรงนั้นใช่ไหมลุงไพวัน
ใช่
ยกโรงเรือนขึ้นแล้วก็ทำโซนให้ให้ขึ้นไปอยู่ไปนอนกลางคืนได้ด้วย
แล้วก็
เนาะ
ใช่
อืม
จะจะทำ เวลาเอาเอ่อแพะหลังจากคลอดแล้วจะเอาขึ้น ลงเรือนใหญ่ให้หมดเลย
อืม
เรือนนั้นมีแต่จะ
คลอดอย่างเดียว
คลอดอย่างเดียวพักคลอด
ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรือนน้อยอีกสำหรับไซส์เล็กค่อยขึ้นไปนอนตรงนี้ ไซส์ใหญ่ก็ข้างบน
ไซไซเล็กไซใหญ่มันก็ขึ้นไปกับแม่กับพ่อมันนั่นแหละกับแม่มัน
อืม เป็นบ่าวเป็นสาวแยกพ่อแยกแม่แล้วก็ไปอยู่ตรงโน้นกัน
ใช่อีกหน่อยก็แยกเขาก็เหมือนเขาของเขานั่นแหละ
อืม
แต่เขาก็แยกแล้ว แพะตัวผู้เราก็จะแยกขุนแล้ว
ต่อไปใช่ไหม
ใช่ต่อไป
แยกคุณเอาเอาเนื้อเอาอะไรละ
จะแยกขุนแล้ว เอ่อเพราะว่าแพะขุนเราก็จะแยกแยกขุนนี่คือแยกเราจะให้ความจะให้อาหารมันจะผิดกัน
ให้อาหารแบบแบบแบบเออ
กับ แม่พันธุ์
ใช่ไหมขุนให้มันโตเร็วขึ้น
ใช่ ขุนให้มันโตเร็วขึ้นให้น้ำหนักให้มันมีน้ำหนักเร็วขึ้น
ให้แข็งแรง เอ่อให้มีสุขภาพและมีขนมีสีผิวที่ดีด้วยเนาะ
อันนี้ ใช่
ก็ว่ากันไป ส่วน ขี้แพะตอนนี้มันก็กระจายกันอยู่นะลุงไพวันเนาะ
ใช่
กระจายกันอยู่ ก็กวาด
ขี้แพะอะไรเขาจะกระจายกันอยู่นั้น
กระจายกระจายอยู่พอสมควร
เขาให้มีแดดส่องแล้วก็ทำความสะอาดเขา
อืม ก็ ก็ให้แดดส่องอีกสักหน่อยเนาะเดี๋ยวค่อยเก็บ
ครับ
ตัวโรงเรือนตรงนั้นนะจริงๆแล้วมันก็สร้างได้อีกสองโรงน้อยพุ่นนะตรงนั้นนะสร้างโรงเดียวก็ได้
เพราะว่าเนี่ย ต่อไปไม่อยู่แล้วเนี่ย
พื้นที่เรา ตรงไหน
ไม่น่ากันต่อไปมันไม่อยู่แล้วเพราะว่าจะออกลูกแต่ละ
อืม
ที่เนี่ยเพราะว่ามันจะเพิ่ม
มันจะไม่พอแล้วเนี่ย
เราก็ต้องทำ
ตอนนี้
เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ
คอกออกลูกตรงนี้มันจะไม่พอแล้วนี่มันจะออกทีเดียวมันไม่ใช่สองไม่ใช่สองแม่สามแม่แล้วนะมันจะเยอะกว่านั้นนะ
อืมมันได้ห้า ใช่
อืม
ต่อไปมันจะเยอะกว่านั้นมันจะเยอะขึ้น
ก็ต้องรองรับเนาะลุงไพวันเนาะ
ต้องทำรองรับไป
ห้องคลอดเนี่ยต้องมีเนาะ เรือนหอเรือนหอจะสร้างด้วยไหมเรือนหอจะสร้างแต่โรงคลอดอย่างเดียว
งูไม่ไม่ เนี่ย เนียนหัว กำลังคิดอยู่
เออต้องมีนะเรือนหอน่ะ
เนียนหัวกำลังคิดอยู่คิดว่าเออถ้าเขาเป็นสัตว์
เออ
แล้วเราจะเอาเขาเข้าไปอยู่กับตัวผู้
เออ มันต้องมีไหมลุงไพวันต้องมีให้เขาทั้งหน่อยไหมตกแต่งหน้าห้องนะ
มัน มันก็น่ามีนะ ทำไมถึงว่าน่ามี
อืม
เพราะว่าเรา
อืม
เขาไม่เป็นสัตว์ตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาไล่กันวุ่นเลยแหละ
เราอย่า นั่นแหละ
เขาไล่กันวุ่นเลยแหละไม่ได้นอนเลย
บางทีก็ เอาเฉพาะที่เป็นสัตว์จริงๆเนาะ
เอาแต่พอที่เป็นสัตว์เขาเป็นสัตว์จริงๆเนี่ยมีสามตัวสามตัวก็ปล่อยไว้กับตัวผู้
ไอ อืม ใช่ไอ้ที่ไอ้ไอ้ที่ยัง
ใช้เนื้อที่ประมาณสัก <coughs> ประมาณสัก
ไม่เยอะเนาะ
เอาเอาประมาณสี่เมตรคูณสี่เมตรพอ
พอแล้ว
อ่าสี่เมตรคูณสี่เมตร
เฉพาะเรือนหออย่างเดียว
พอเรียนหออย่างเดียวปล่อยให้เขาไล่กันอยู่นั่นแหละ
นั่น
พอสนใจก็ให้เขา
ไล่ไล่เขา อืม
อ่า มีแหงกันไปเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เออลุงไพวันนี่
เดี๋ยวครับ เราจะอย่าไปพูดให้มันซีเรียส
ใช่
วิชาการนัก
เออ ให้ให้เขามีความสุขกันไปเถอะเนาะ
ให้เขามีความสุข
หลังจากนั้นล่ะทีนี้หลังจากเออท้องแล้วล่ะทำไงทีนี้เราก็ต้องดูแลเขาอีกไหม
อ๋อเขา ไม่ท้องท้องเขาเขาก็ดูแลเขาก็ตอนจะคลอดนั่นแหละ
อืมดูแลเรื่องพอคลอดแล้วพอขึ้นเรือนหอลงมาจากเรือนหอเสร็จก็ท้องขึ้นมาแล้วก็ทีนี้ก็ดูแลกัน
ใช่
บำรุงบำรุงกันแล้วใช่ไหม
ใช่
บำรุงอะไรก็ว่าไป
ก็เขารอดูเขาคลอดแล้วเขาจะคลอดเราก็ช่วยเหลือเขาบ้างไม่ใช่ว่าไม่ช่วย
ก็นั่นแหละ เออ
ถ้าเจอก็ช่วยไม่เจอก็ไม่ช่วยถ้าช่วย
เออ
ก็เหมือนคนนี่แหละ
ก็นั่นแหละ
ถ้าไปหาพยาบาลไปอะไรนี่ เขาก็มีความปลอดภัย
เออ
มากขึ้น นี่ก็ออกธรรมชาติ
อืม
ไม่มีการช่วยเหลือ
ประมาณนั้นเลยเนาะ
ใช่
ลุงไพวัน
มีการปฐมพยาบาลมีอะไรนี่มันก็
อืม
เราก็อุ่นใจขึ้น
อุ่นใจขึ้น
อ่า
นะครับดูแลสุขภาพ
แพะมันพูดไม่ได้มันอาจจะดีใจก็ได้
อืมก็ให้เขาไอ้ดูแลสุขภาพไป
อ่า ใช่
ตอนนี้ก็มีทั้ง ส่วนที่เราต้องดูแลนะครับช่วงก่อนคลอดบ้างหลังคลอดช่วงที่เขาได้ลูกช่วงที่เขาให้นม ก็บำรุงสักนิดหนึ่งเนาะ
ใช่
ก็ดูแลกันไปในส่วนนี้นะครับวันนี้
ดูแลกันไปลูกเยอะไปแล้วก็ช่วยเขา
จัดการให้
ลูกจัดการให้
คลอด คลอดยากคลอดง่ายก็ว่านี่ครับดูบรรยากาศนะครับข้างหน้าจะเป็น โรงเรือนที่ให้อาหารจุดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จุดที่สอง นี่ครับจุดที่สาม นะครับจุดเดิมก็คือตรงนี้นะครับเป็นจุดที่สี่ซึ่งตอนนี้เป็นเป็นโรงนอนแล้วเป็นอาหารเราไม่ได้ให้จุดนี้แล้วไปแบ่งให้ในโซนขอบรั้วกันนะครับ อขอบคุณมากสำหรับ
อาหาร
อี พี นี้นะครับท่านที่ เรียกร้องให้มาถ่ายที่ปักษาฟาร์มของลุงไพวันวันนี้จัดให้แล้วนะครับหนึ่งคลิปนะครับ ขอบคุณมากสำหรับท่านที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ